อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป.4 ทุกคนนะคะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลในคาบที่ 4 ก็ยังคงเป็นในเรื่องของแผนภูมิแท่งนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอ่านแผนภูมิแท่งได้ นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลจากแผนภูมิแท่งในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาได้นั่นเองนะคะ ทีนี้คุณครูขอทบทวนนะคะนักเรียน จากคาบที่แล้วแผนภูมิแท่งนะคะเป็นอย่างไร แผนภูมิแท่งก็คือแผนภูมิที่ใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงข้อมูลนั่นเอง ซึ่งแผนภูมิแท่งประกอบไปด้วยชื่อแผนภูมิและตัวแผนภูมินั่นเองนะคะ ตัวแผนภูมิก็จะประกอบไปด้วย เส้นแสดงจำนวน เส้นแสดงรายการ และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่แสดงจำนวนของแต่ละรายการ ซึ่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปต้องมีความกว้างเท่ากัน เริ่มจากระดับเดียวกันที่ 0 และก็ระยะห่างระหว่างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปควรเท่ากันด้วยนั่นเองนะคะ จากแผนภูมินะคะ แผนภูมิแท่งอันนี้เรามาตอบคำถามนะคะ ซึ่งเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับจำนวนนักเรียนชั้นป.4 ที่ชอบอ่านหนังสือประเภทต่างๆ มีด้วยกันกี่ประเภทเอ่ย 4 ประเภท นิตยสาร นิทาน สารคดี แล้วก็การ์ตูนนั่นเองนะคะ นักเรียนชอบอ่านอะไรมากที่สุดเอ่ย ชอบอ่าน การ์ตูนนะคะมากที่สุด เพราะว่า รูปสี่เหลี่ยม สูงสุดเลยใช่ไหมคะ มีจำนวนกี่คนเอ่ย จำนวน 50 คนนั่นเอง นักเรียนที่ชอบอ่านการ์ตูนมากกว่านักเรียนที่ชอบอ่านนิตยสารกี่คน การ์ตูนมากกว่านิตยสารกี่คนคะนักเรียน การ์ตูน 50 นิตยสาร 20 50 ลบ 20 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 30 คนนั่นเอง นักเรียนที่ชอบอ่านหนังสือกับหนังสืออะไรกับอะไรคะที่เท่ากัน หนังสือนิตยสารและสารคดีนั่นเองนะคะ เรียงลำดับประเภทหนังสือที่มีนักเรียนชอบอ่านจากน้อยไปมาก จะได้เป็นนิตยสาร สารคดี นิทาน และการ์ตูนนั่นเองนะคะ ทีนี้การเปรียบเทียบข้อมูลแต่ละรายการจากแผนภูมิแท่งเมื่อกี้ ถ้าเป็นแผนภูมิแท่งในแนวตั้งให้เปรียบเทียบความสูงของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรายการ ถ้าเป็นแผนภูมิแท่งในแนวนอนให้เปรียบเทียบความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรายการนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาจากแผนภูมิแท่งนะคะ แผนภูมิแท่งอันนี้เป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับจำนวนสบู่แต่ละชนิดที่ร้านค้าขายได้ใน1สัปดาห์ ซึ่งในแนวเส้นในแนวตั้งก็คือแสดงจำนวนก้อนนะคะ เส้นในแนวนอนแสดงสบู่ใช่ไหมคะ ซึ่งได้แก่กุหลาบมะลิ ลาเวนเดอร์ น้ำนมขาว มะขาม ขิง แล้วก็น้ำผึ้งนั่นเองนะคะ กุหลาบขายได้กี่ก้อนคะ ขายได้50ก้อน มะลิขายได้ 25 ก้อนนะคะ ลาเวนเดอร์ขายได้ 20 ก้อน น้ำนมขาวขายได้ 30 ก้อน มะขามขายได้ 15 ก้อนนะคะ ขิงขายได้ 5 ก้อน น้ำผึ้งขายได้ 30 ก้อนนั่นเองนะคะ จากแผนภูมิแท่งอันนี้ร้านค้าขายสบู่ได้เฉลี่ยวันละกี่ก้อน เราจะมีวิธีการแก้โจทย์ปัญหาอย่างไรเอ่ย ซึ่งนะคะ เฉลี่ยวันละกี่ก้อน เราก็ต้องนำจำนวนทั้งหมดที่ขายได้ ใช่ไหมคะ ซึ่งขายสบู่ 7 วันได้ 175 ก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นร้านค้าขายสบู่เฉลี่ยวันละกี่ก้อน เราจะต้องนำไปหารนั่นเอง 175 หารด้วย 7 เท่ากับกี่ก้อนเอ่ย เท่ากับ 25 ก้อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะ เราจะหาจำนวนสบู่โดยเฉลี่ยที่ขายได้ในแต่ละวัน เราจะต้องหาจำนวนสบู่ทั้งหมดที่ขายได้ใน1สัปดาห์ หารด้วยจำนวนวันที่ขายสบู่นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิ ซึ่งเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับพื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทย พ.ศ. 2516 ถึง พ.ศ. 2559 นั่นเองนะคะ ข้อแรก พ.ศ. 2547 พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจาก พ.ศ. 2541 กี่ตารางกิโลเมตรนะคะ นักเรียนสามารถเปิดประกอบในหนังสือเรียนในหน้า 222 กันได้เลยนะคะ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะจากปี 47 นะคะ พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นนะคะ จากปี 41 มา 47 เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เราก็จะนำอะไรเอ่ย เราก็จะนำพื้นที่ของปีพ.ศ. 2547 ลบกับพื้นที่ของปีพ.ศ. 2541 ใช่ไหมคะ พื้นที่ของปีพ.ศ. 2547 ก็คือ 167,591 พื้นที่ของปีพ.ศ. 2541 มีพื้นที่ 129,722 นะคะ ซึ่งเราลบแล้วได้เป็น 37,896 นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นพื้นที่ในปี 47 นะคะ พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นจากปี 41 เป็น 37,869 ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 2 จากพ.ศ. 2521 มาอีก 20 ปี พื้นที่ป่าไม้ลดลงกี่ตารางกิโลเมตรนะคะ จากปีพ.ศ. 2521 อีก 20 ปีก็จะเป็นพ.ศ. อะไรคะ พ.ศ. 2541 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากปี 2521 มาปี 2541 เนี่ย มีพื้นที่ป่าไม้ลดลงเท่าไหร่ เราก็จะต้องนำพื้นที่มาลบกันนั่นเองนะคะ ปี 2521 มีพื้นที่ 175,224 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ของปีพ.ศ. 2541 มีพื้นที่ 49,722 ตารางกิโลเมตร เราก็นำมาลบกันนะคะ เราก็จะได้ปีพ.ศ. 2521 นะคะ มาอีก 20 ปีพื้นที่ป่าลดลงไป 45,502 ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูในข้อที่ 3 จากข้อมูลในปีพ.ศ. 2559 ถ้ารัฐบาลต้องการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ให้เท่ากับพ.ศ. 2516 จะต้องปลูกป่าเพิ่มอีกกี่ตารางกิโลเมตรนะคะ ปี 59 นะคะ ต้องการเพิ่มให้เท่ากับปี 2516 นะคะ ต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ เราก็จะนำพื้นที่ของปีพ.ศ. 2516 ก็คือ 221,707 ลบนะคะ กับพื้นที่ของปีพ.ศ. 2559 ก็คือ 163,480 จะได้เท่ากับ 58,277 เพราะฉะนั้นจะต้องเพิ่มอีก 58,277 ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะนักเรียน ข้อที่ 4 นะคะ ขออภัยนะคะ พ.ศ. 2547 ถึง 2551 พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละกี่ตารางกิโลเมตรนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะต้องหาว่าเพิ่มไปเท่าไหร่ จากปี 47 นะคะ ไปปี 51 มันเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่เราก็นำมาลบกันนะคะ จะได้เป็น 3,995 ตารางกิโลเมตร ทีนี้เขาถามว่าเฉลี่ยปีละกี่ตารางกิโลเมตรใช่ไหมคะ จากปี 47 ไปปี 51 มันทั้งหมดกี่ปีคะนักเรียน ทั้งหมด 5 ปีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะนำไปหารด้วย 5 นะคะ เราก็จะได้เพิ่มปีละ 799 ตารางกิโลเมตรนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ ให้เราแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมินะคะ ซึ่งเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับจำนวนผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์รถโบราณตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 พฤศจิกายน 2560 นะคะ ซึ่งจะมีกี่วันคะ จะมีทั้งหมด 5 วันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 7 8 9 10 นะคะ โดยผู้เข้าชมมีดังนี้เลยนะคะ เป็นข้อมูลที่มีความใกล้เคียงกันมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรคะ เราก็จะเขียนตัวเลขแสดงจำนวนกำกับไว้ที่ปลายสุดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนี้นะคะ แต่ละรูปดังนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามนะคะ มีคนเข้าชมพิพิธภัณฑ์รถโบราณเฉลี่ยวันละกี่คน เราจะหาคำตอบได้อย่างไรเอ่ย เราก็จะหาจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดโดยการนำมาบวกกันนะคะ เราจะได้ทั้งหมด 775 คน เฉลี่ยวันละกี่คนนะคะ ทั้งหมดมีกี่วันคะ เราก็จะต้องนำมาหารด้วยจำนวนวันนะคะ หารด้วยจำนวนวันก็คือทั้งหมด 5 วันนะคะ ก็จะได้เป็น 155 คนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเฉลี่ยวันละ 155 คนนั่นเองนะคะ ต่อไปวันที่ 10 พฤศจิกายน มีเด็กเข้าชม 152 คน ถ้าพิพิธภัณฑ์รถโบราณเก็บค่าเข้าชมของผู้ใหญ่คนละ 70 บาท จะเก็บค่าเข้าชมของผู้ใหญ่ได้กี่บาทนะคะ วันที่ 10 นะคะ เขาบอกว่ามีเด็ก 152 คน ทั้งหมด 234 มีเด็ก 152 คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาก่อนว่ามีจำนวนผู้ใหญ่กี่คน โดยเรานำมาลบกันนะคะ จะได้ผู้ใหญ่ 82 คน ทีนี้เขาบอกว่าเก็บค่าเข้าชมผู้ใหญ่ 70 บาท 82 คน คนละ 70 บาทนะคะ เราก็นำมาคูณกันนะคะ จะได้เป็น 5,740 บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเก็บค่าเข้าชมของผู้ใหญ่ได้ 5,740 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 วันที่ 7 พฤศจิกายน เก็บค่าเข้าชมได้ 8,295 บาท โดยเก็บจากผู้ใหญ่ได้ 5,950 บาท ถ้าพิพิธภัณฑ์รถโบราณเก็บค่าเข้าชมของเด็กคนละ 35 บาท ผู้ใหญ่คนละ 70 บาท ในวันนี้มีเด็กเข้าชมกี่คนนะคะ เก็บทั้งหมด 8,295 บาท ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้นะคะนักเรียนก็จะนำไปลบนะคะ ทั้งหมดไปลบของผู้ใหญ่ เราก็จะได้ของเด็กใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กทั้งหมด 2,345 บาท โดยเก็บคนละ 35 บาทใช่ไหมคะ จะเก็บได้กี่คนเราก็นำมาหารกันนะคะ จะได้เป็น 67 คนนั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากแผนภูมิข้างต้น ถ้าในวันที่ 6 พฤศจิกายน มีเด็กเข้าชม 50 คน จะมีวิธีหาค่าเข้าชมทั้งหมดในวันนั้นได้อย่างไรนะคะ ซึ่งนักเรียนก็อาจจะหาค่าเข้าชมทั้งหมดในวันที่ 6 หาได้จากค่าเข้าชมของเด็กรวมกับค่าเข้าชมของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ค่าเข้าชมของเด็กคิดจากเด็ก 50 คน คนละ 35 บาท เราก็นำมาคูณใช่ไหมคะ จะได้ 1,750 บาท ค่าเข้าชมของผู้ใหญ่คิดจากไหนคะนักเรียน เราก็นำจำนวนคนทั้งหมดลบกับจำนวนเด็กใช่ไหมคะ เราก็จะได้จำนวนผู้ใหญ่ในวันนั้นก็คือ 48 คน คนละ 70 บาท เราก็นำมาคูณจะได้ทั้งหมด 3,360 บาท เพราะฉะนั้นในวันที่ 6 เก็บค่าเข้าชมทั้งหมด 1,750 บวกกับ 3,360 เท่ากับ 5,110 บาทนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ไปทำเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์